ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สวดครับผม พอกันมานี่ช่วงบ่าย บ่าย 2ถึงบ่าย 3หมดละ มาเฮ็ดคอกงัวครับผมไม้มันบ่ ไม้บ่พอ ต้องไปขนมาจากบ้านอีก ที่ถ่ายยังไงเบิ่งพี่น้องก็เลยมาถ่ายงัวให้เบิ่ง ยังบอกเคล็ดลับในการเข้าใกล้งัวครับผมงัว บ่ค่อยคุ้นคนนี่ เข้าแบบใด ตัวนี้ เข้าใกล้บ่ได้เด้อพี่น้องนี่ เพราะบ่เคยเล่นน้ำจักเทื่อเลยตัวนี้ เข้าใกล้บ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้แต่ก่อนเล่นนำตลอด ตั้งแต่ ให้เขามา แทงจมูกผมสะพายให้ ย้านครับผม แต่ก่อนจับง่ายๆ ทุกมื้อนี้ก็ยังย้านอยู่เลย แต่ถ้ามีกล้วยมีหยังมานี่ บ่ย้าน เขามาย่างเข้ามาหาเลย แต่ย่างมาจั่งซี้ย้าน วิธีเข้าหาก็คือ เราต้องเฮ็ดตัวเราให้ต่ำกว่าเขาครับผม แล้วก็ย่างเข้าไป เห็นเขาหยุดอยู่แบบนี้ เราก็นั่งลง นั่งลงแล้วก็มีแนวล่อ เดี๋ยวเขาก็ย่างมาหาครับผม เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวเขาก็ติด นี่พาเบิ่งงัวน้อยอีกครับผม ไปเบิ่งแลมโบ้ พู้น อยู่ไกลพู้น แลมโบ้นี่ แต่ก่อนเข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง แต่สองมื้อสามมื้อมานี่ล่ะ ผมก็เริ่มเล่นนำเรื่อยๆ ก็เลยคุ้น เริ่มสิคุ้นแล้ว แต่ก็ผมไปเบิ่งนำกัน นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ ตัวนี้เข้าใกล้บ่ได้คือกันครับผม ตัวนี้ หลาย เฮ็ดแต่เวียกหลายพี่น้อง บ่มีเวลาเข้าหาเขาก็เลย จับยากครับผม คนนี้ถ้าเชือกขาดนี่ ไล่เข้าคอกอย่างเดียว จับบ่ได้ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ก็ มื้อนี้มีเมฆครับผม มีก้อนเมฆบ่ค่อยฮ้อน ลม แม่เขานี่เล่นนำตลอดแต่ก่อน แม่เขาจับง่าย นี่มึงแลมโบ้นะครับ ก่อนสิเขาไปหา ถ้าย่างเข้าไปนี่บ่อยู่ดอก แต่ถ้าเฮานั่งลงนี่ ย่างมาหาเฮาเลย ทดลองมือนะครับผม งัวน้อย ถ้าให้เล่นให้คุ้น ก็ต้องไปเฮ็ดตัวสูงกว่าเขาครับผม เฮ็ดตัวต่ำๆ เดี๋ยวเขาจะมาหาเอง เบิ่งเด้อ มา นั่น เห็นบ่ แลมโบ้ มานี่ แต่ก่อนเข้าใกล้บ่ได้ซ้ำ แล่นมาซั่น มันเบิ่งหลังมันเนี่ยมันน่ะ หลังเปดเปด ซอยจุพวกนี้เนาะ ซอยจุพวกนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ผมเล่นนำสองมื้อสามมื้อเท่านั้นล่ะ เป็นเวลาละหน่อย 5 นาที 10 นาทีต่อมื้อ ซุมื้อนี้ย่างมาหาเลยบัดนี้ อาจจะเฮานั่งลงปั๊บย่างมาหาเลย สิชนน้องเด้อ สิชนน้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มจะดื้อแล้วบัดนี้ เริ่มจะดื้อแล้ว เริ่มจะดื้อแล้ว เบิ่งหลังเพิ่นพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดเดือนเลยครับ ยังฮอดเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งครับผม เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็อีกจักมื้อ หนักนะ แบบนี้บ่ เนี่ย ถ้าเริ่มคุ้นแล้วจังซี่ละ จะน้อยไล่ส้นเฮาเนี่ยนี่ คัน <laughs> อยากให้เล่นนำ <laughs> เออ ให้เล่นนำแล้ว มักให้เฮาเกาให้พี่น้อง แบบมีเวลาก็ลองเล่นมาเลยพี่น้อง พยายามเฮ็ดตัวสูงกว่าเขา ถ้ามาใกล้ๆก็ให้เฮานั่งลงแล้วก็คอยเอิ้นเขามา มีหยังก็ มีกล้วย มีหยังก็เอามาล่อเบิ่ง มาหาเขากิน แล้วมันก็สิจับง่ายครับผม เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ที่ถ่ายหยังให้เบิ่งเลย มาถ่ายงัวให้เบิ่ง ถ่ายงัวน้อยให้เบิ่ง เนื้อสันพี่น้องเอ้ย ซอยจุ ซอยจุ สวัสดีครับ